안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าและก็บังชานกัน ล่าสุดนี้นะครับโมเมนต์เพื่อนซี้อีกหนึ่งเกิดขึ้นแล้วกับลิซ่าแล้วก็บังชานจาก Stray Kids ก่อนหน้านั้นที่ลิซ่าเนี่ยไปเชียร์ถึงคอนเสิร์ต รอบนี้ลิซ่าชวนมาเต้น challenge เพลงใหม่ล่าสุดของลิซ่าก็คือ Moonlit Floor และบังชานก็ทำหน้าที่นะครับ support เพื่อนเป็นอย่างดีอ่าลิซ่าชวนเรามาเต้นด้วยกัน แถมทำการบ้านมาด้วยเต้นเป๊ะสุดๆ เป๊ะจนลิซ่าเนี่ยถึงกับอึ้งเลยว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนเราเต้นเก่งเต้นเป๊ะขนาดนี้ ไปแอบซ้อม Moonlit Floor มาจากไหนเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางชานเต้นเป๊ะจริงๆนะครับแล้วก็ inner เนี่ยได้เหมือนกันกับลิซ่าเลยดูแบบเพื่อนเต้นด้วยกันดังนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเขินกันเลย แต่ก็มีช็อตที่ทั้งคู่เนี่ยแอบหลุดเขินกันอยู่ดีนะครับก็ต้องมีคนเนี่ยดูอยู่หลังกล้องอยู่แล้วดังนั้นบางชานอาจจะมีแบบเขินๆนิดนึงเพราะว่ามีคนหลังกล้องมองอยู่ feel แบบว่าเต้นเพลงเพื่อน แต่เป็นเพลงเพื่อนผู้หญิง แต่ด้วยความแบบเพื่อนซี้เคมีที่ลงตัวคลิปนี้ก็เลยออกมาได้น่ารักมากๆ นับเป็นโมเมนต์ที่แฟนคลับนะครับของทั้งลิซ่าแล้วก็บังชานเนี่ยรอแล้วก็อยากให้ทั้งคู่มาเต้นด้วยกัน นานๆจะมีอะไรแบบนี้ทีนะครับนี่ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยที่ลิซ่ากับบังชานได้มาเต้น challenge แบบนี้ เพราะว่าลิซ่าเนี่ยก็ไม่เคยทำแบบนี้กับศิลปินคนไหนมาก่อนเลยจนถึงตอนที่มาเปิดค่ายเดี่ยวของตัวเองก็ชักชวนคนรู้จักเพื่อนในแก๊งหรือว่ารุ่นพี่ในวงการมาเต้นนะครับรอบนี้ก็เป็นตัวแทนตึกฟ้าจาก Stray Kids บังชานลิซ่าสองเพื่อนซี้ที่เคมีดีดีสุดๆไปเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งคนแล้วในแก๊งของลิซ่าที่มาเต้นกับลิซ่าและเพลงใหม่อย่าง Moonlit Floor หลังจากนี้เนี่ยลิซ่าจะชวนใครนะครับในแก๊ง เก้าเจ็ด ไลน์ หรือว่าจะเป็นคนไหนในวงการคนไหนจากตึกไหนไปไหนกันอีกรอติดตามกันได้เลยเพราะว่ามีหมดแล้วนะครับทั้งตึกดำเอ่ยทั้งตึกฟ้าตึกชมพูกระโดดข้ามไปถึงต่างประเทศนะครับอย่างโรซาเลียแล้วก็มียองจีด้วย ทุกคนอยากเห็นลิซ่าเต้น challenge กับใครกันบ้างคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับส่วนตัวเราเนี่ยขอสักหนึ่งแมตช์กับมินนี่และก็ดึงจีโฮมินะเก้าเจ็ดลายแก๊งเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยมาเต้นด้วยกันสักหนึ่งมาพร้อมกันเลยยิ่งดี ทุกคนคิดถึงใครกันบ้างคอมเมนต์กันมานะครับและคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอันยอง